สายลม สายน้ำ วิวเขา ความสุขที่คุณเลือกได้ สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติ ทั้งวิวน้ำและวิวเขาได้ที่โครงการบ้านริมเขื่อนเขื่อนแม่เต็งเฟสที่ 4 พร้อมสิทธิพิเศษท้ายคลิป สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมโดมนะครับวันนี้โดมพามาดูโครงการบ้านริมเขื่อนเขื่อนแม่เต็งเฟสที่ 4 นะครับเป็นโปรเจกต์ที่ดินขนาด 1 ไร่ถึง 1 ไร่ 54 ตารางวา ตั้งอยู่ที่ตำบลอ่างหินอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีครับซึ่งเป็นโครงการของโดมเองซึ่งก่อนหน้านี้โดมเคยทำคลิปรีวิวโครงการนี้แล้วรอบหนึ่งสามารถดูย้อนหลังได้นะครับแต่วันนี้โดมจะพามาดูการพัฒนาว่าพัฒนาออกมาแล้วเป็นยังไงบ้าง แต่ก่อนที่จะพามาดูนะครับฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องให้หน่อยนะครับเดี๋ยวตามไปดูกันครับว่าพัฒนาแล้วเป็นไงครับด้านในโครงการนะครับถนนของโครงการเนี่ยจะกว้างถึง 7 เมตรเลย แล้วก็น้ำประปารวมถึงไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับถนนของโครงการเนี่ยจะตัดผ่านตรงกลาง ที่ดินของเราก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือและทางด้านขวามือนะครับทั้งหมดในโครงการเนี่ยมีทั้งหมด 13 แปลงนะครับด้านซ้ายมือเนี่ยจะว่าง 2 แปลงก็คือแปลง D1 กับแปลง D2 นะครับส่วนด้านขวามือเนี่ยก็จะว่าง 4 แปลง ก็จะเป็นแปลง D10 ไล่มาจนถึงแปลงสุดท้ายก็คือแปลง D13 นะครับแล้วไฮไลท์ของโครงการนี้นะครับก็คือเป็นที่ดินที่เราสามารถมองเห็นวิวเขาและวิวน้ำของเขื่อนแม่เต็งนะครับด้านหลังของโดมเนี่ยก็จะเป็นแนวเขาพะเนียง และก็แนวเทือกเขาตะนาวศรีนะครับและด้านขวาของโดมเนี่ยก็คือวิวอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งนะครับซึ่งที่ดินในโครงการนี้เป็นเอกสารสิทธิ์ครุฑแดงที่ทุกๆแปลงนะครับย้ำนะครับว่าทุกๆแปลงเนี่ยสามารถมองเห็นวิวเขา และก็วิวน้ำได้ด้วยครับ แปลง D1 ครับเป็นแปลงแรกที่ยังว่างอยู่นะครับเป็นแปลงที่เข้ามาด้านในโครงการเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือเลยเป็นแปลงแรกเลย ด้านหน้าของแปลง D1 เนี่ยจะยาวติดถนนกว่า 91 เมตร เนื้อที่ของแปลงนี้นะครับจะอยู่ที่ 1 ไร่กับอีก 54 ตารางวา แปลงนี้จะหันหน้าไปทางทิศเหนือครับและด้านในแปลงเนี่ยยังมีต้นไม้เป็นต้นมะม่วงต้นใหญ่ๆต้นมะม่วงก็จะช่วยให้ร่มแล้วก็ลมจะโกกอยู่ตลอดเวลานะครับถ้าเราอยู่ด้านในแปลงนี้นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูแปลงที่ 2 กันครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่แปลง D2 แล้วนะครับ แปลง D2 เนี่ยก็ยังเป็นแปลงที่ยังว่างอยู่นะครับ แปลง D2 เนี่ยจะเนื้อที่เท่ากับแปลง D1 เลยคือ 1 ไร่กับอีก 54 ตารางวานะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะกว้างอยู่ที่ 62 เมตร ลึกอยู่ที่ 32 และ 25 เมตรนะครับ แปลง D2 ข้อดีของแปลงนี้นะครับ เหมือนกับแปลง D1 เลยก็จะหันหน้าไปทางทิศเหนือสำหรับคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยจะชอบหรือที่เรียกว่าฮวงจุ้ยนะครับ ด้านหลังเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันจะได้ทั้งวิวเขานะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นหน้าน้ำของเขื่อนแม่เต็งก็คือหลังติดเขาหน้าติดน้ำนะครับ เหมือนเราสร้างความมั่นคงในชีวิตนะครับ คนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยจะชอบ และแปลงนี้กับแปลง D1 เนี่ยข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ดินในโครงการของเราเนี่ยจะปรับพื้นที่ slope ไปทางด้านหลังนะครับ ไม่ว่าด้านหลังด้านในเนี่ยจะปลูกบ้านยังไงก็จะไม่บังกันนะครับ เพราะว่าพื้นที่ด้านบนเนี่ยจะสูงกว่าพื้นที่ด้านล่างครับ ครับและแปลงนี้นะครับเป็นแปลง D4 ซึ่งถัดมาจากแปลง D3 นะครับซึ่งโซเอาแล้วนะครับแล้วเจ้าของที่นี้นะครับยังปลูกบ้านแล้วเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับในโครงการนี้ไม่เหงาแน่นอนนะครับเป็นบ้านที่โครงการเนี่ยรับปลูกให้โดยบริษัท 3D Living ครับขนาด4ห้องนอน3ห้องน้ำครับ และตอนนี้นะครับก็อยู่กันที่แปลง D10 นะครับแปลงนี้จะอยู่ทางด้านขวามือนะครับถ้าเราจะเข้าจากโครงการมาจะอยู่ทางด้านขวามือนะครับแปลง D10 เนี่ยเนื้อที่ขนาด1ไร่นะครับตารางวาละ 3,500 บาทเท่านั้นเองด้านหน้าเนี่ยจะกว้างติดถนน 41 เมตรเลยด้านในเนี่ยครับจะลึก 39 เมตรถึง 38 เมตรนะครับข้อดีของฝั่งขวานะครับก็คือแปลงเนี้ยจะหันหน้าไปทางทิศใต้ส่วนใหญ่ถ้าเราปลูกบ้านทางทิศใต้เนี่ยก็คือเราจะรับลมนะครับเราก็สามารถฮวงจุ้ยดีทุกแปลงเหมือนกัน ก็เวลาเราอยู่ด้านในแปลงนะครับลมก็จะเย็นโกรกสบายนะครับและด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นวิวของเขื่อนแม่เต็งนะครับวิวของน้ำซึ่งเราสามารถมองเห็นอย่างใกล้ชิดอีกด้วยครับเป็นแปลงนี้ก็เป็นแปลงสวยอีกหนึ่งแปลงนะครับที่ไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะครับแปลง D10 นะครับ ครับแปลงนี้เป็นแปลง D11 นะครับยังว่างอยู่นะครับแปลงนี้นะครับเนื้อที่อยู่ที่1ไร่พอดีเป๊ะเลยนะครับตารางวาละเพียงแค่ 3,500 บาทเท่านั้นเองด้านหน้าเนี่ยจะกว้างติดถนน 41 เมตรนะครับแปลงนี้ดียังไงนะครับแปลงนี้จะหันไปทางทิศใต้รับลมนะครับและยังรับวิวภูเขาด้านหน้าเนี่ยเห็นชัดๆเลยเป็นอีกหนึ่งแปลงสวยนะครับที่ยังว่างอยู่สนใจรีบมาจองเลยนะครับแปลงนี้นะครับแนะนำเลยสวยจริงๆครับ แปลง D12 นะครับด้านหน้าเนี่ยจะกว้างติดถนน 41 เมตรนะครับเนื้อที่อยู่ที่ 1 ไร่พอดีเป๊ะเลยแปลงนี้จะหันทางทิศใต้รับลมพอดีเลยนะครับและถ้าเกิดใครที่เคยดูคลิปในโครงการแรกนะครับถ้าเราเอาแบบบ้านแบบนั้นนะครับมาปลูกในโครงการนี้นะครับภาพที่จะได้ออกมาก็จะประมาณนี้ครับ และถ้าเกิดใครที่ชอบซื้อที่ดินและมีบริเวณพื้นที่ปลูกต้นไม้เยอะๆนะครับในลักษณะของสไตล์บ้านสวนนะครับภาพที่จะออกมาในที่ดินแปลงนี้จะประมาณแบบนี้ครับ ครับเรียกได้ว่าเป็นแปลงสวยขนาดพอเหมาะพอดีในการอยู่อาศัยมากๆนะครับไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยเดี๋ยวเราไปดูแปลงว่างแปลงสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ แปลงสุดท้ายนะครับแปลง D13 นะครับจะอยู่ตรงข้ามกับแปลง D1 นะครับเป็นแปลงล็อกมุมที่อยู่ทางด้านหน้าโครงการซึ่งแปลงนี้ติดถนนสาธารณะ2ด้านเลยก็คือถนนสาธารณะทางหลวงเนี่ยจะติดอยู่กว้างอยู่ที่ 49 เมตรนะครับและถนนด้านหน้าโครงการนะครับจะติดกว้างอยู่ที่ 55 เมตรนะครับแปลงนี้เป็นแปลงล็อกมุมสวยๆได้ทั้งวิวเขาแล้วก็วิวน้ำที่ยังว่างอยู่อีกด้วยครับ แล้วถ้าใครกำลังมองหาบ้านพักตากอากาศและที่ดินนะครับที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเดินทางเพียงแค่1ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วนะครับและยังได้วิวเขาแบบนี้บรรยากาศวิวน้ำแบบนี้นะครับที่โครงการบ้านริมเขื่อนขอเป็นโครงการที่เป็นคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนที่โดมขอฝากไว้ด้วยนะครับและถ้าเกิดใครดูช่อง MrDome และสนใจจะจองเนี่ย ที่โครงการมีสิทธิพิเศษส่วนลดให้จำนวน 50,000 บาทพร้อมกับฟรีรั้วคาวบอย 4 ด้านนะครับฟรีมิเตอร์น้ำฟรีมิเตอร์ไฟ ฟรีค่าใช้จ่ายการโอนนะครับ ฟรีถมดิน และยังให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการปลูกสร้างบ้านแบบ One Stop Service ครบจบในที่เดียวเลยนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจสามารถติดต่อโทรมาจองได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลย ยังไงโดมขอฝากโครงการบ้านริมเขื่อน และกดปุ่ม Subscribe กดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง MrDome นะครับ วันนี้โดมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ